การที่เราพูดถึงความเจ็บปวดข้างในของเราอะความโกรธข้างในอะมาตรงนี้มันเหมือนกับการที่เราย้ำค่ะย้ำในสิ่งที่เราไม่ชอบแล้วทุกครั้งที่เราเปิดอ่านสไลด์อ่านสิ่งที่เราเขียนบันทึกของเราอะมันก็จะไปปลุกผีแห่งความโกรธที่อยู่ๆฉันไม่ได้ทำผิดอะไรเลยแล้วฉันก็โดนไล่ออกจากงานประมาณนี้ปลุกให้มันตื่นแล้วมันจะทำให้กลายเป็นว่าแต่ละคนก็ระบายอารมณ์ตัวเองใส่เข้าไปในฟีดเนี่ยแล้วเวลาเราเปิดอ่านนะมันเป็นการสะกดจิตทำให้คนน่ะเวลามีอะไรผิดหวังไม่เป็นดั่งใจหรือมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นน่ะมันจะกลายเป็นสิ่งที่กระตุ้นความโกรธให้มันมากยิ่งขึ้นวิธีการแก้ปัญหามันก็จะกลายเป็นทิศผิดทางที่เราไม่ควรที่จะทำคราวนี้เรามาดูวิธีการที่จะทำให้เราสบายใจขึ้นจากการที่เราได้ผ่าน พบเจอกับความพ่ายแพ้ความผิดหวังความเสียใจอะไรก็แล้วแต่สิ่งแรกเลยค่ะบทเรียนของเราคืออะไรทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับชีวิตทบทวนค่ะ เราต้องทบทวนและเราจะต้องเรียนรู้ค่ะเราต้องถอดบทเรียนตรงนี้ออกมาให้ได้แล้วเราก็มาพัฒนาอีจุดด้อยของตัวเองเพราะฉะนั้นความผิดพลาดเกิดขึ้นให้เวลาตัวเองเรียนรู้ความผิดพลาดความล้มเหลวเกิดขึ้นให้ตัวเอง เขาเรียกว่าตกผลึกและให้เวลาตัวเองเพื่อฝึกซ้อมทักษะใหม่ๆให้คล่องก่อนที่เราจะกลับมาเราก็ต้องชนะความกลัวของตัวเองความพ่ายแพ้คือหนึ่งในความกลัวของเราเหมือนกันพอเราทำความคุ้นเคยเราชนะ การที่เราแพ้แล้วเราสามารถที่ยืนขึ้นมาแล้วสู้ต่อนั้นแสดงว่าเรา มีชัยชนะในความพ่ายแพ้ตัวเองแต่ถ้าเกิดเราต้องไปเอาบทเรียนมาแต่ละบทเรียนมาเรามีความกลัวเรามีความโกรธเรามีความแค้นถ้าเรายังให้อภัยสิ่งนี้ไม่ได้แสดงว่าเรายังแพ้กันอยู่นะคะ